ทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel Hero Channel
เด็กเล่าข่าวความดี
เด็กเล่าข่าวความดี
มีข่าวดีมาบอกอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับสถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี
Hero Channel
Hero Channel วันนี้ ขอฝากข่าวดีไปยังท่านผู้ปกครองนะครับท่านใดที่มีบุตรหลานครับบุตรหลานของท่านนั้นนะครับจะได้ออกทีวีมานั่งตรงนี้ครับกับโปรเจกต์ของเรานะครับในรายการข่าวความดีให้ชื่อโครงการว่าเด็กเล่าข่าวความดีครับวิธีการก็คือว่าเราเปิดโอกาสครับให้กับเด็กๆที่เรียนไม่เกินชั้นประถมศึกษานะครับไม่เกินป หก ฮะเพียงแต่เขากล้าและเขาอยากทำความดีด้วยการอ่านข่าวครับง่ายๆแบบนั้นเลยครับโครงการนี้ยืนยันโดยผู้ปกครองที่มาแล้วว่าดีไม่ดี จริงนะครับ
จริงค่ะ
อันนี้เราเชิญมาเพื่อที่จะมาเล่าข่าวความดีกันที่นี่โครงการนี้มีประโยชน์จริงๆครับถ้าคุณอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกเดินทางมาอุ้ยง่ายเลยครับ คุณไปหาข่าวดีๆในหนังสือพิมพ์ไม่จำเป็นต้องเป็นข่าวใหม่นะครับหนังสือพิมพ์ที่คุณอ่านแล้วกำลังจะทิ้งไปชั่งกิโลขายนะฮะคุณดึงกลับมาคัดเลือกข่าวดีบทความสกู๊ปสารคดีเนื้อข่าวดีๆข่าวที่มันจรรโลงใจข่าวที่มันทำให้เราคิดบวกมองโลกในแง่ดีข่าวที่เป็นข่าวดีของประเทศไทยนะฮะคัดเลยแล้วก็ให้ลูกของท่านซ้อมครับเมื่อเขาซ้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวและคุณก็เอากล้องมือถือของคุณง่ายๆงั้นเลยครับมาอัดวิดีโอนะครับให้เขาอ่านสวัสดีแนะนำตัวอ่านข่าวจนจบเรียบร้อยความยาวไม่น่าจะเกินประมาณสักห้านาทีจากนั้นส่งแชร์เข้ามาที่แฟนเพจของ Hero Channel เลยครับส่งแชร์เข้ามาปั๊บเราก็จะมาเปิดดูปุ๊บถ้าเกิดว่าเป็นข่าวดีโอ้โหเราจะเอาคลิปนั้นนะฮะมาออกอากาศทางที่นี่เช่นกันถ้าอยู่ใกล้กรุงเทพก็มาได้สถานีอยู่ไหนล่ะครับอยู่ที่สี่แยกแครายจังหวัดนนทบุรีนะครับและนี่คือความตั้งใจของเรากับสถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel เด็กเล่าข่าวความดี
เด็กเล่าข่าวความดี
โอ้โหคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าตอนนี้นะครับนะน้องๆเนี่ยตั้งอกตั้งใจในการอ่านข่าวกันมากครับคุณผู้ชมเราอยู่ในรายการข่าวความดีฮะทางสถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี
ค่ะ Hero Channel
Hero Channel เอาละ มาเด็กๆประจำที่
สีเขียวสีเขียวสีเขียวนี้
มาเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่กำลังติวเข้มอยู่คุณผู้ชมน้องโอปอครับ
น้องพิมพ์
ค่ะ
มาประจำที่เลยฮะ
ชี้เอาก็ได้เวลาอ่านชี้เอาเอามือ
เด็กๆค่ะ
นี่คือรายการข่าวความดีครับเรากำลังจะสร้างนะครับพื้นที่การอ่านข่าวรูปแบบใหม่ฮะโดยการเชิญน้องๆที่
ค่ะ
เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษา ไม่จำกัดอายุ ไม่จำกัดประสบการณ์
ค่ะ
เข้ามาได้เลยครับ เพียงแต่คุณสมัครเข้าไปที่แฟนเพจของ Hero Channel นะครับ ส่งรูปของลูกคุณขึ้นมานะฮะ
ค่ะ
แล้วก็พิมพ์ชื่อนามสกุล หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อนะครับ สะดวกเดินทางมาที่สถานียินดีต้อนรับ ไม่สะดวกเดินทางเพราะอยู่ต่างจังหวัดเดี๋ยวอัดคลิปวิดีโอ แล้วส่งมาครับ ให้ลูกคุณอ่านหนังสือพิมพ์ที่บ้าน แต่ต้องเลือกข่าวนะ
ค่ะ ก็ต้องเลือกข่าวความดีค่ะ ข่าวความดีก็มีเยอะมากมาย อะไรที่คิดว่าเป็นข่าวความดีก็ส่งเข้ามากันได้เลยค่ะ
โอเคนะครับพร้อมแล้ว เด็กๆประจำที่
อ่า
ผู้ปกครองเชิญนั่งตรงนี้ครับ
นั่งเลย
เป็นไงดีใจไหมฮะวันนี้ที่เห็นลูก
ดีใจครับ
จริงนะจริงนะ
โอ้แน่นอน
ดีใจนะ
แน่นอนครับ
รู้สึกไงฮะกับรายการแบบนี้
ก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เขาจะมีโอกาสได้อ่ามีโอกาสได้
ที่เขาจะมีการได้
อ่าแสดงถึงสิ่งที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้มีโอกาสอย่างนี้มาก่อน
เล่นของเล่น ซื้อของเล่น
คิดว่าเราควรทำแบบนี้ต่อไปไหม
แน่นอนครับ เพราะว่านี่
จะมีจะมีคนสนใจไหม
เอาแน่นอนครับถ้าคือผมเนี่ยคือพยายามควานหาสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว
ครับ
และเมื่อผมเจอปุ๊บนี่รีบบึ่งมาเลยครับ
มาจากที่ไหนฮะ
มาจากเอ่อทางเอ่อรามคำแหงครับก็มาก็หาไม่เจอแต่พยายามจะมาให้ได้ครับ
โอเค รถติดแค่ไหนก็จะมา
ใช่ครับก็เลยต้องบอกขอโทษคุณเก่งก่อน
โอเคไม่มีปัญหาอย่าไปกังวลเอาละครับพร้อมแล้วเด็กเล่าข่าวความดีสู้ไม่สู้
โซ่
อ่า
เราจะอ่านข่าวทีละคนเพราะฉะนั้นตอนที่เพื่อนอ่านข่าวเราก็ต้องเงียบแล้วก็เตรียมตัวถ้าพร้อมแล้วไปพบกับนะครับเด็กเล่าข่าวความดีคนแรกแนะนำโดยคุณพ่อ
อ่า
บอกชื่อนามสกุลอายุเรียนที่ไหนและข่าวของเขาเป็นข่าวเกี่ยวกับอะไรถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
นะครับอ่าผู้รายงานข่าวคนแรกนะครับ ชื่อเด็กชายโทราดิเจริญนะครับ อายุเก้าขวบเอ้ยเก้าขวบนะครับ มาจากโรงเรียน Glory Education Center นะครับ วันนี้เขาจะเล่าข่าวเกี่ยวกับอ่าทางกองทัพที่ได้ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวชาวกรีซนะครับ ก็ซึ่งเป็นประโยชน์มากเลยที่จะช่วยในการสร้างความมั่นใจให้กับประเทศไทยที่อ่าทางกองทัพนะครับ ได้สนใจในการดูแลนักท่องเที่ยวครับ
โอเคถ้าพร้อมแล้วเชิญ
อืมช่วยติดภาพ เฮลิคอปเตอร์จากกองทัพเรือสัตหีบเข้าช่วยเหลือนักท่องเที่ยวหนุ่มชาวกรีซได้อย่างปลอดภัยอย่างปีนหน้าผายักษ์บริเวณหาดแสม บ้านเกาะล้านหมู่เจ็ดตนะเหลืออำเภอละมู
อ๋ออำเภอบางละมุง
อำเภอ
จังหวัดชลบุรีครับอืม
จังหวัดชลบุรี
อ่า
แล้วเชือกหัก
เทียบ
ต้องติดอยู่บนผาเมื่อวันที่เก้าธันวาคม
อ๋อเก่งมากปรบมือ
เขาอยากว่าอีก
ถ้าเกิดว่า พี่เก่งเข้าใจแสดงว่าน้อง
ไอเฟล
ไอเฟลอ่านดี โอเคไหม พี่เก่งเข้าใจเลยก็คือนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับไปปีนผา
อ่าฮะ
นะครับอยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงไปปีนผาแล้วเชือกขาด
อือฮึ
ก็เลยติดต่อไปให้กองทัพเรือสัตหีบเนี่ยนะครับเอาเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมาช่วย
อ๋อใช่ครับ
นะฮะ การที่อ่านข่าวนี้เป็นความดีตรงที่ว่าเราปลูกฝังให้รู้จักการช่วยเหลือคนอื่น
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นการโชว์ศักยภาพของกองทัพเรือสัตหีบว่าเข้มแข็งสุดยอดเลยถูกต้องไหม
ค่ะ
ใช่
ครับ
ครับ
โอ้โหอ่านดีอ่านดี
ปรบมือค่ะสุดยอด
อ่านดีเอาละครับมานะฮะไปดูคุณแม่นะฮะท่านต่อไปแนะนำนะฮะคุณพ่อเชิญนั่งฮะสุดยอดเลยเนี่ยพ่อครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
นะฮะเดี๋ยวต่อไปจ้างประจำเลยสถานีของเราคุณแม่แนะนำเลยครับผู้ประกาศข่าวท่านต่อไปนะฮะชวบหมุนไม้นิดนึงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ผู้ประกาศข่าวอ่ากล่าวข่าวท่านต่อไปค่ะ ก็คือน้องเด็กหญิงธิราชัยดิจเจริญค่ะ น้องอัลฟาอายุ สิบสอง ขวบค่ะ มาจากโรงเรียน Glory Education Center ค่ะ
โอเค
วันนี้
ข่าวที่เขาจะมาเล่า
ค่ะ วันนี้จะมาเล่าข่าวเกี่ยวกับเรื่องกาแฟค่ะ มีเอ่อลดความเสี่ยงของการเป็นอัลไซเมอร์ค่ะ
ข่าวนี้เป็นข่าวความดียังไงครับ
ก็คือว่าปัจจุบันนี้คนกินกาแฟเยอะมากใช่ไหมคะ แล้วคราวนี้เนี่ยเราก็อยากที่จะหนุนใจเอ่ออยากที่จะให้เมื่อเรากินเนี่ยเราจะศึกษาว่าสิ่งที่เรากินเนี่ยมีประโยชน์ยังไง แล้วก็ให้คนเนี่ยที่จะสนใจเกี่ยวกับสุขภาพ เมื่อเรากินเราดื่มอะไรเข้าไป ก็นี่เป็นข่าวเกี่ยวกับสุขภาพอะค่ะ
โอ้โหเยี่ยมมากเลยอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะฮะปรบมือกับน้อง
อัล
อัลฟ
ฟาค่ะ
เย
า
้
เอ่อทีมวิจัยภายใต้การนำของ อัฟรัม อิครัม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด้านระบาดวิทยาของโรคทางระบบประสาทแห่งศูนย์การแพทย์อิคราสมุส ในเมือง รอตเตอร์ดัม ประเทศเนเธอร์แลนด์นำเสนอผลการวิจัยใหม่ต่อที่ประชุมประจำปี ปีโรค อัลไซเมอร์แห่งยุโรปประจำปี สองพันสิบสี่ นี้ ที่นครกลาสโกว์ แคว้นสกอตแลนด์ เมื่อเร็วๆนี้ระบุว่าผู้ที่ดื่มกาแฟเป็นประจำ ห้า ถ้วยต่อวันอาจช่วยจำกัด จำกัดโอกาสที่บุคคลนั้นจะล้มป่วยเป็นอัลไซเมอร์ ลงได้ราว ยี่สิบ ปี ยี่สิบ เอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหตุผลสำคัญที่ทำให้กาแฟช่วย ป้องกันอัลไซเมอร์นั้น เนื่องจากกาแฟมีกาเฟอีน ซึ่งจะช่วยป้องกันการก่อตัวของคราบสารแอมิลอยด์ และอาการกลุ่มเส้นใยประสาท พันกันหรือ Neurofibrillary Tangle หรือเรียกว่า เอ็น เอฟ ที ที่เป็นตัวการสำคัญสองอย่างที่เกิดให้เกิดโรคสมองเสื่อมทั้งยังหาทางรักษาไม่ได้อยู่ในเวลานี้ ทีมวิจัยตรวจสอบส่วนประกอบของกาแฟและกาแฟอย่างละเอียด เพื่อหาสิ่งที่ทำหน้าที่ป้องกันอาการดังกล่าวนั้นในสมอง พบว่ากาเฟอีนและโพลีฟีนอล นั่นเองที่น่าจะเป็นตัวการสำคัญทั้งทั้งนี้นอกเหนือจากการนำการทำหน้าที่ป้องกันการเกิดแอมิลอยด์และ เอ็น เอฟ ที แล้ว กาเฟอีนกับโพลีฟีนอลยังช่วยลดอาการอักเสบในสมอง และลดการเสื่อมสภาพของเซลล์สมอง โดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมองส่วนฮิปโปแคมปัสและคอร์เทกซ์ซึ่งทำหน้าที่เกี่ยวกับความจำนั่นเอง ทีมวิจัยพบว่าการดื่มกาแฟเป็นประจำ ช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดโรคอัลไซเมอร์ โดยปริมาณที่ทำให้เกิดการป้องกันได้สูงสุดคือ ระหว่าง สามถึงห้า ถ้วยต่อวันค่ะ
โอ้โห ไม่ต้องช่วยเลย
ค่ะ
คือเข้าใจเลย
อ่านเสียงดังฟังชัดด้วยค่ะ
ใช่ตอนออกตัวอาจจะมีติดขัดบ้าง ตื่นเต้นไงฮะ
ค่ะ
แต่เขาอ่านภาษาอังกฤษสำเนียงดีมากนะครับ
ค่ะ
จับใจความได้เลยฮะ ก็คือว่านี่ไงนะฮะ คุณอัฟรัม
อีกครั้ง
เกิดอะไรขึ้น อัฟรัมนะฮะ
อีกครั้ง
อิครัมนะฮะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด้านระบาดวิทยาของโรคระบบประสาทแห่งศูนย์การแพทย์อิลาสมูทเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ในเมืองลอสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ย ก็เขาก็เข้าไปรายงานครับ
ค่ะ
ผมเพิ่งรู้นะฮะว่าเขามีการประชุมประจำปีโรคอัลไซเมอร์แห่งยุโรปด้วยเพื่อหาทางแก้
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่าเขาก็วิจัยมาแล้วไงฮะว่าเขาดื่มกาแฟเนี่ยนะครับ ถ้าดื่มกาแฟวันละประมาณ สามถึงห้าถ้วย
ถึงห้า
ก็สามารถช่วยในการลดอัลไซเมอร์ได้ เพราะว่าเขามีสารมีกาแฟมีมีคาเฟอีนมีอะไรอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็โอเคนะ ควบคุมปริมาณที่การดื่มให้เหมาะสมก็สามารถช่วยในเรื่องสุขภาพได้
ค่ะ
ทุกอย่างในโลกนี้มีดีมีเสีย หนังสือพิมพ์ก็เช่นกัน
ค่ะ
มีดีมีเสียในข่าวร้ายก็อาจจะมีดีซ่อนอยู่ แต่ถ้าเลือกได้ตอนเด็กๆ ให้อ่านข่าวดีเยอะกว่าข่าวร้าย ดีไหมครับคุณแม่
ดีมากเลยค่ะ
โอเคนะครับปรบมือ
เก่งมากค่ะ
คุณแม่ประจำที่เลยครับ เอาละครับมาถึงนะครับผู้ปกครองนะครับ ท่านต่อไปดูเหมือนกับว่า ท่านก็มีรอยยิ้มตลอดเวลาที่เข้ามาสู่โปรเจกต์เด็กเล่าข่าวความดีนี้ แล้วก็มีความมั่นใจในลูกของท่านด้วยนะฮะ แนะนำเลยครับ
อ่าสวัสดีค่ะคุณเก่งแล้วก็สวัสดีอ่าทีมงานทุกท่านแล้วก็คนที่กำลังดูรายการนี้อยู่นะคะอ่าน้องเทมเนี่ยชื่อจริงชื่อดวิดมีเดชนะคะอายุหกขวบเรียนอยู่ชั้นอนุบาลสามนะคะก็คือเพิ่งเรียนสะกดได้เมื่อเทอมนี้นี่เองแต่ว่าเขามีความสนใจแล้วก็ตั้งใจที่จะอ่านอยากจะเป็นพิธีกรเด็กที่ดีนะคะแม่ก็เลยพอมาเจออ่าสถานี
ครับผม ครับ
Hero Channel ซึ่งแบบคอนเซปต์เขาดีมากนะคะก็คือว่าให้เด็กรู้จักอ่านข่าวเลือกอ่านเฉพาะข่าวแห่งความดีแล้วเพราะฉะนั้นเด็กที่ได้ดูรายการนี้ก็จะรู้สึกว่าตัวเองจะมี positive thinking แล้วก็อยากที่จะทำสิ่งที่ดีต่อไปดูสิบคนทำได้สักสองคนก็ถือว่าโอเคแล้วกับคนกับคืนคนดีไปสู่สังคมอะค่ะ
ข่าวนี้เป็นข่าวอะไร
ค่ะ ข่าวที่เลือกให้น้องเทมอ่านเลือกด้วยกันทั้งคู่นะคะก็คือเป็นข่าวเกี่ยวกับอ่าอ่านักกีฬาไทยดาวรุ่งคาดหวัง หกสิบถึงหกสิบห้า เหรียญทองในการแข่งขันมหาวิทยาลัยอาเซียนเกมค่ะ
เป็นความดีตรงไหน
เป็นความดีตรงที่ว่าให้กำลังใจ ตั้งเป้าหมายแล้วก็มุ่งมั่นไปสู่เหรียญทองให้ได้ตามที่ ทีมเขาได้เกี่ยวกับ ตั้งไว้ว่าจะได้ประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้า เหรียญทองและอีกทั้งข้อมูลข่าวที่เคยเป็นข่าวครึกโครมเกี่ยวกับโค้ชเชกับน้องก้อยซึ่งอันนี้นักกีฬาน้องก้อยได้เข้าด้วยซึ่งเขามองว่าจากกีฬาในครั้งนี้เนี่ยจะทำให้โค้ชเชกับน้องก้อยมีความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ
โอเค โอเคคุณแม่อย่าเพิ่งแย่งลูกเล่าครับ
ค่ะ
รออยู่แล้วผู้ประกาศข่าวของเราในเด็กเล่าข่าวความดีน้องเทม
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสน้องเทมค่ะ
ครับคุณแม่ เชิญครับเทม เทม ลุย
เอายังอ่ะ
เอาแล้ว
อ่านเลยครับ
ไทยหวัง หกสิบห้า ทองมอาเซียน ลุ้นดาวรุ่งแจ้งเกิดอีกเพียบ ด็อกเตอร์ประสาทสืบข้าประธานคณะ กรรม การ บริหาร กีฬา มหาวิทยาลัย แห่งประ
ดังๆ ดังๆ
เทศไทย กกมท เป็นประธานในการประชุม ชี้แจงรายละ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับคุณผู้ชม
เอียด ใน
จวนแล้วครับ
การ
เข้า
เข้าร่วมการแข่งขันกีฬา มหาวิทยาลัยอาเซียนครั้งที่สิบเจ็ด
โอเค
ที่เอ่อ
ดีมากปรบมือ หลายท่านบอกว่า
เอายังไม่เสร็จเลย
เออยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวไปอ่านต่อที่บ้านดีไหมลูกเดี๋ยวให้ไปอ่านต่อที่บ้านเลย
พอแล้ว
คือจะบอกว่าน้องอายุแค่
หกขวบค่ะ
หกขวบนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่านชื่ออ่านตำแหน่งนะครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะผ่านด่านนั้นมาได้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะฮะแต่หลักใหญ่ใจความของข่าวนี้ก็คือประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับก็ตั้งความหวังให้กับนักกีฬาครับในการไปต่อสู้ในการไปแข่งขันเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็เหมือนกับเช่นการทำโครงการเด็กเล่าข่าวความดีเมื่อคุณตั้งความหวังแล้วคุณก็ต้องผลักดันเขาเชื่อมั่นในความสามารถของเขาและเขาจะทำได้แบบนี้ปรบมือฮะให้กับน้องนะไอเฟลน้องเทมและน้องอัลฟาครับ
ค่ะ ค่ะ ผู้ประกาศข่าวตัวจิ๋วของเรา
คุณพ่อคุณแม่เชิญฮะ ถ้าคุณอยากจะสนับสนุนลูกของคุณนะฮะอย่าลืมนะครับนะเปิดโอกาสให้กับคุณนะครับตรงนี้เป็นอีกหนึ่งโอกาสนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กับนะฮะสถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel นะครับเป็นยังไงบ้างครับคุณพ่อครับรู้สึกยังไงเห็นลูกอ่านแล้ว
โนชแนล
รู้สึกว่าตื่นเต้นเขาทำได้ดีมากนะครับ
ครับผม
ครับผมก็ คิดว่าเป็นโอกาสอีกขั้นตอนหนึ่งในการที่เขาจะก้าวขึ้นพัฒนาขึ้นเรื่อยๆในประสบการณ์จริง
โอเคครับเด็กเล่าข่าวความดีมีประโยชน์ยังไงฮะ
ค่ะ อ่า มีประโยชน์เพื่อที่ว่า อ่า ผู้ชมที่ได้ดูรายการนี้ค่ะ โดยเฉพาะเด็กก็จะอยากที่จะทำความดีอย่างนี้เหมือนกัน ก็จะเกิดว่า เอ๊ะ เราพูดไปเนี่ยเราได้คนที่ฟังอยู่เขาก็มีใจที่จะทำความดี แล้วลูกเราเองก็ได้อ่านข่าวดีๆ ให้เขามี positive thinking มีความคิดในทางบวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ วิธีการจากรายการนี้คุณจะนำไปต่อยอดยังไงฮะ
ก็สามารถเอาไปใช้ในการเอ่อชีวิตประจำวันให้เขาเขาก็อาจจะสนใจเรื่องข่าวมากขึ้นค่ะจากที่เมื่อก่อนอาจจะไม่ไม่ได้สนใจอย่างเงี้ยแต่เมื่อได้ฝึกเนี่ยเขาก็จะฝึกการพูดเอ่อที่ถูกต้องการนำเสนอที่ถูกต้องแล้วก็การอ่านสิ่งที่ดีๆเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคครับลูกคุณไปไหนฮะเอ้า
อ๋อ
เดินไปหน่อยน้องโอปอสรุปสิฮะ
ค่ะ
สรุปสิฮะว่าโปรเจกต์นี้แล้วเป็นไง
โหเรียกได้ว่าเด็กๆทั้งสามคนก็ได้มาฝึกของจริงกันแล้วค่ะ คิดว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ภูมิใจด้วยใช่ไหมคะ ที่วันนี้ลูกได้อ่านข่าวเป็นผู้ประกาศข่าวตัวจิ๋วกันเลยค่ะ
ครับใครอยากมาอีกยกมือ
เย
อ้ยากทำข่าวอยากทำข่าวภาคสนามออกนอกสถานที่ยกมือ
อยากมาด้วย
เย้
ก่อนจะออกนอกสถานที่เราต้องสอบผ่านในสตูดิโอก่อนนะครับทั้งหมดนี้ก็คือโปรเจกต์นะฮะพิเศษนะครับเกิดขึ้นอันนี้เป็นรุ่นที่สอง
โอเค ค่ะ
ติดตามข่าวสารนี้ได้ผ่านทางแฟนเพจนะครับพิมพ์ Hero Channel นะครับคุณจะได้เห็นว่าเรื่องราวความดีที่เกิดขึ้นผ่านสถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดีนั้นมีมากมายหลากหลายวิธีการในการสร้างสรรค์เพิ่มปริมาณความดีให้เกิดขึ้นครับยืนยันตรงนี้ว่าเราคือสถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel เด็กเล่าข่าวความดี
เด็กเล่าข่าวความดี
มีข่าวดีมาบอกอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับสถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี
ฮีโร่
Hero Channel วันนี้
Channel
ขอฝากข่าวดีไปยังท่านผู้ปกครองนะครับ ท่านใดที่มีบุตรหลานครับ บุตรหลานของท่านนั้นนะครับ จะได้ออกทีวีมานั่งตรงนี้ครับ กับโปรเจกต์ของเรานะครับ ในรายการข่าวความดี ให้ชื่อโครงการว่าเด็กเล่าข่าวความดีครับ วิธีการก็คือว่าเราเปิดโอกาสครับ ให้กับเด็กๆที่เรียนไม่เกินชั้นประถมศึกษานะครับ ไม่เกินป หก ฮะ เพียงแต่เขากล้าและเขาอยากทำความดีด้วยการอ่านข่าวครับ ง่ายๆแบบนั้นเลยครับ โครงการนี้ยืนยันโดยผู้ปกครองที่มาแล้วว่าดีไม่ดี จริงนะครับ อันนี้เราเชิญมาเพื่อที่จะมาเล่าข่าวความดีกันที่นี่ โครงการนี้มีประโยชน์จริง ๆ ครับ ถ้าคุณอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกเดินทางมาอุ้ยง่ายเลยครับ คุณไปหาข่าวดีๆ ในหนังสือพิมพ์ ไม่จำเป็นต้องเป็นข่าวใหม่นะครับ หนังสือพิมพ์ที่คุณอ่านแล้วกำลังจะทิ้งไปชั่งกิโลขายนะฮะ คุณดึงกลับมา คัดเลือกข่าวดีบทความสกู๊ปสารคดี เนื้อข่าวดีๆ ข่าวที่มันจรรโลงใจข่าวที่มันทำให้เราคิดบวกมองโลกในแง่ดี ข่าวที่เป็นข่าวดีของประเทศไทยนะฮะ คัดเลย แล้วก็ให้ลูกของท่านซ้อมครับ เมื่อเขาซ้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ก็เตรียมตัว และคุณก็เอากล้องมือถือของคุณง่ายๆกันเลยครับ มาอัดวิดีโอนะครับ ให้เขาอ่านสวัสดีแนะนำตัวอ่านข่าว จนจบเรียบร้อยความยาวไม่น่าจะเกินประมาณสัก ห้า นาที จากนั้นส่งแชร์เข้ามาที่แฟนเพจของ Hero Channel เลยครับ ส่งแชร์เข้ามาปั๊บ เราก็จะมาเปิดดูปุ๊บ ถ้าเกิดว่าเป็นข่าวดี โอ้โห เราจะเอาคลิปนั้นนะฮะมาออกอากาศทางที่นี่เช่นกัน ถ้าอยู่ใกล้กรุงเทพก็มาได้ สถานีอยู่ไหนล่ะครับ อยู่ที่สี่แยกแคราย จังหวัดนนทบุรีนะครับ และนี่คือความตั้งใจของเรากับสถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel
เด็กเล่าข่าวความดี